เติมเกม Garena Delta Force ไม่ว่าจะคอมหรือมือถือสุดคุ้ม ราคาถูกกว่าใครได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแล จะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาเก็บแรงนะครับ ก็คืออันนี้มันก็รีซีซั่นใหม่แล้วนะ เพิ่งจะว่างเก็บนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะตึงแค่ไหนนะครับ กับการเก็บแรงของ mobile นะ อุ๊ย มีคนขี่รถถัง พอเราปะเนี่ย เจอแล้วหนึ่งตัว เรียบร้อย ตัวที่สองครับ ต้องขึ้นข้างบน โอ้โห อุ้ย เยอะเกิน มันดงอะไรไม่รู้ว่าเมื่อกี้ แต่ว่ามันเยอะมาก ตลอดไหมเรา เดี๋ยวเพิ่งเห็นนะ โอเค สวย หัวแตก ยิงอะไร ยิงไปก่อน เอ้า เราไม่ได้เว้ย ลุย นิดเดียว ขอตัวนี้ก่อนละกัน เอ้ย มีตัวนี้มา อุ้ย ไม่นอน โอ้ยิงไม่โดน หัวแตกครับ ไป ผมไม่ตาย หนึ่งตัว สองตัวสวย ยิงฟรีไป อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ยิ่งเล็งตรงหัวนี่คือแบบตายง่ายมาก โอ้ยเจ็บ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  กระสุนจะหมดละ ผมว่าถึงเวลาที่เราต้องเข้าไปดูเองแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้ปัญหาอยู่ที่กระสุนนะครับ โอเค อุ้ย อุ้ย ไปไหน หัวแตก ว้ายไม่ตาย เฮ้ยมีคนหนีมีคนหนีมีคนหนีเพื่อน หัวโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  มีกระสุนปะเฮ้ยนี่เต็มเลย โอเคมีกระสุนละ ต่อไปเราก็ต้องหาทำเล จะได้สักตัวไหมยิงแบบเนี้ย โอ้โหไม่ได้เว้ย
对了，
ใครยิงเนี่ย
放炮车热闹噻。
เฮ้ยได้เว้ย เอ้าได้ด้วย สวยเลยแบบนี้ ยิงหน่อยยิงหน่อย โบ๊ะ ดันไปดันไป เหมือนมีคนยิงเมื่อกี้ เขายิงทางไหนอะ ตัวหนึ่ง ตัวสอง สองตัว เรียบร้อย อุ้ย โอเคเราเกิดตรงนี้ เรายึดตรงนี้แล้วกันเนาะ มุมนี้เล่นได้ปะ ได้ละ สวย อะไรอะไร ไม่โดน ไปกันตรงนี้ดีกว่า แง้มแง้มใครเอ่ยแง้มแง้มใครเอ่ย อะไรอะไรวิ่งอะไร เฮ้ย มีคนมีคนมีคน เอ้า เฮ้ย เกิดตรงนี้เหรอ แผลนี้ต้องชำระ มันจะยึดแล้วเพื่อน สองตัว อุ้ย แตกแตกแตก แตกแตกแตก แตกตัวหนึ่ง ไม่ให้มา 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 เฮ้ย มีคนขี่รถมาขี่รถ ขี่รถ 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 โอ้โห นิดเดียว ไปไหน เฮ้ย กระสุนหมด นี่แน่ เฮ้ย ใจเย็น ตายแล้ว โอ๊ย ไม่นะ เฮ้ย รอด ดูก่อน ว่าแล้ว ต้องมี ลุย แตกครับ แตกครับ เรียบร้อย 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 3ตัว รออะไรเพื่อน ลุยดีครับ ลุยฮะ แตกแตก เรียบร้อยหนึ่ง เรียบร้อยสอง โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย อย่างมันพี่น้องครับ อย่างมันจังหวะเนี้ย อุ้ยตัวไหนไม่รู้ <laughs> เพราะเราต้องรีบยึดที่อันจุดที่สองอันเนี้ย ตายแล้วหนึ่ง สองตัว มีคนเหรอ เดี๋ยวดูให้ตรงนี้ โอเคเคลียร์แล้วเพื่อนมา
混蛋，掩护我！不要走，别停枪！
แตก
有人倒下了，需要支援！
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยตรงนี้มาได้แล้วเนี่ย สวย โอ้ย กระสุนหมด โอ้ยเจ็บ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  โอ้โห มา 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 เข้ามา มีทางเดียวคือต้องดันเพื่อน เร็ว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  สวย ดันขึ้นมา สวยเพื่อน ยึดได้แล้ว ลุยต่อทีฮะ อ่าฮ่า เรียบร้อยหนึ่งตัว สองตัว โอเค ตรงนั้นนะ ไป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 แล้วไปแล้ว อะไรยิงอะไรยิงอะไร วิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไม โอ้ย โคตรมันเลยเกมเนี้ย มันจัด เจ็บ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 มีใครสะกิดเรา ดันได้นะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งติดโล่ติดโล่ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า นี่เรียบร้อย เฮ้ยแต่กระสุนเราใกล้หมดแล้วอะ ทำไงได้บ้างเนี่ย ใครมารถถังขึ้นมาวะเนี่ย สองตัวสองตัว อุ้ยเงินเรามีเป็นหมื่นเลยเว้ย ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ
坐标位置，请求导弹打击，完毕。
โอ้โหเรียบร้อยอะชนะ ก็ไม่ยากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม